ขุดเป็นคุ้มตังเลืองไว้ นี่ล่ะหน้าแล้งเนาะพวกคือหน้าฝนหน้าฝนตกฝนตกใส่อยู่เรื่อยๆเพื่อกะสิงาบพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดเป็นหลุมแบบนี้นี่ โอเคเลยนี่ ค่ะขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยคือบ่ได้เบาเนาะ ข้างล่างแหงแหงเครื่องๆพี่น้องเอ้ย นี่ ข้างล่างแหงเครื่องๆ กระสัมพ่อ โอ้ยคือบ่ได้เบาเนาะ หดเปียกเลยนี่ เปียกอยู่ แต่ว่าข้างล่างบ่เปียกเนาะ ข้างล่างบ่เปียก ได้เราคุ้มหนึ่ง บานนี้ก็สิเอาต้นนี่ได้บานขึ้นนี่เดแนว <laughs> ห้าเดแนว โอ้ยเพื่อนคะเฮ็ดเท่านี้กะ เมื่อยอยู่เด้เศร้างาบงาบอยู่ หยากหลาย ข้างล่างแห้งๆสัมพ่อเป็นเหี่ยว น้ำบ่ลง ต้องขุดเป็นขุมใหญ่ๆ เป็นขุมตังเลืองเนาะเดแนว <laughs> ห้าเดแนว โอ้ยเพื่อนคะเฮ็ดเท่านี้กะ เมื่อยอยู่เด้เศร้างาบงาบอยู่ หยากหลาย เป็นตากะสิรุด โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้องสาวให้มาปลูกไว้ดอกนี่ก็สิปลูกไว้เป็นห้าได้เนาะนี่เนาะ ฝนตกอยู่เรื่อยๆเพราะก็ สิซุ่มเนาะอันนี้คันเฮาบ่หดกับบ่ซุ่ม เพื่อนๆค่ะ ข้างล่างแห้งแห้ง เอาขึ้น ก็คือจังพุ่นอะข้างล่างมันละอันนั้นเนาะแห้งซ้ำพ่อ ก็สิได้เอาน้ำมาไว้ซะก่อนได้นี่ เอาน้ำมาแช่ไว้ซะก่อน แห้งคักแห้งแน่ ก็สิได้เอาน้ำมาไว้ซะก่อนได้นี่ เอาน้ำมาแช่ไว้ซะก่อน แห้งคักแห้งแน่ โอ้ยคือบ่ได้เบาเนาะ อันนี้เนาะ ฝนตกอยู่เรื่อยๆเพราะก็ สิซุ่มเนาะอันนี้คันเฮาบ่หดกับบ่ซุ่ม เพื่อนๆค่ะ เป็นตากะสิรุด โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้องสาวให้มาปลูกไว้ดอกนี่ก็สิปลูกไว้เป็นห้าได้เนาะเด้อ ข้างล่างแห้งโอ้ยจำพ่อ อันข้างล่างเพิ่นบ่อันนั้นเนาะเพิ่นบ่ซุ่ม โอ้ยข้างล่างเพิ่นบ่ซุ่ม ข้างล่างบ่ซุ่ม เป็นตากะสิรุด โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้องสาวให้มาปลูกไว้ดอกนี่ก็สิปลูกไว้เป็นห้าได้นอได้แนว <laughs> ห้าได้แนว โอ้ยเพื่อนคะเฮ็ดเท่านี้กะ เมื่อยอยู่เด้เศร้างาบงาบอยู่ หยากหลาย โอ้ยคือบ่ได้เบาเนาะ ได้แนว <laughs> ห้าได้แนว โอ้ยเพื่อนคะเฮ็ดเท่านี้กะ เมื่อยอยู่เด้เศร้างาบงาบอยู่ หยากหลายเบาเป็นเบาขึ้น เสือลงใหม่ บ่ใส่เสียมกับบ่ได้เด้อเอไอค่ะ พาพี่พ่อน้องมาขุดหลุม เสียเอาพริกขึ้นเอาขึ้นจากขุมเก่าเพราะมันเหี่ยวแห้งนี่พริกต้นนี่ขันพ่อสวยๆมาก ขุดเป็นขุมตังเลิงไว้ นี่ล่ะหน้าแล้งเนอกพวกคือหน้าฝนหน้าฝนตกฝนตกใส่อยู่เรื่อยๆเพื่อกะเสียเด้อ ข้างล่างแห้ง ขุดเป็นขุมตังเลิงไว้ นี่ล่ะหน้าแล้งเนอกพวกคือหน้าฝนหน้าฝนตกฝนตกใส่อยู่เรื่อยๆเพื่อกะเสียหดเปียกเลยนี่ เปียกอยู่ แต่ว่าข้างล่างบ่เปียกเนาะ ข้างล่างบ่เปียก ได้เราคุ้มหนึ่ง บานนี้ก็สิเอาต้นนี้ได้บานขึ้นนี่ สิเอาขึ้นก่อน ขุดขึ้นก่อน โอ้ยเป็นตากับพ่อเป็นตา เอาขึ้น ก็คือจังพอดะข้างล่างมันละอันนั้นเนาะแห้งซ้ำพ่อ โอ้ยคือบ่ได้เบาเนาะ ได้แนว <laughs> ห้าได้แนว โอ้ยเพื่อนคะเฮ็ดเท่านี้กะ เมื่อยอยู่เด้เศร้างาบงาบอยู่ หยากหลายเบาเป็นเบาขึ้น เสือลงใหม่ บ่ใส่เสียมกับบ่ได้เด้อเอไอค่ะอันนี้เนาะ ฝนตกอยู่เรื่อยๆเพราะก็ สิซุ่มเนาะอันนี้คันเฮาบ่หดกับบ่ซุ่ม เพื่อนๆค่ะ ข้างล่าง พ่อ อุ้ย พี่น้องเอ้ยนั่น แห้งแห้งก็ยังมาแห้งคัก <laughs> ขุดเป็นเบ้าขึ้นแบบนี้เนาะ นี่ ขุดเป็นเบ้าขึ้น บางทีเราบอกพี่แกล หน่วยบ่ใหญ่แล้วน้ำบ่พอเนาะ น้ำบ่พอ ฝุ่นนี่เพิ่นเหี่ยวค่ะเพราะว่าอัน ตากแดดเนาะพอแดดออกมาเนี่ยเพิ่นก็จะเหี่ยวก็เลยจะขุดขึ้นใหม่ ขุดขึ้น ขุดเป็น ก็สิได้เอาน้ำมาไว้ซะก่อนได้นี่ เอาน้ำมาแช่ไว้ซะก่อน แห้งคักแห้งแน่เด้อ ข้างล่างแห้งเด้อ ข้างล่างแห้งถือแดดก็เหี่ยวเหี่ยวเพื่อนๆค่ะบักพริกนี่ นี่ก็สิเอาขึ้นบานนี่สิขุดลงใหม่เฮ็ดให้หลุมเติงเลิงเพราะว่าเพิ่นเหี่ยว ซ้ำนี่งาบๆพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดเป็นหลุมแบบนี้นี่นี่ โอเคเลยนี่ จ้ะขอบคุณขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะ ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พาพี่พ่อน้องมาขุดหลุม สิเอาพริกขึ้น เอาขึ้นจากขุมเก่าเพราะว่ามันเหี่ยวแห้งนี่พริกต้นนี่คันพ่อสวยๆมาก ข้างล่างแห้งแห้ง เออ โอ้ยคือบ่ได้เบาเนาะ เด้อ ข้างล่างแห้งโอ้ยจำพ่อ อันข้างล่างเพิ่นบ่อันนั้นเนาะเพิ่นบ่ซุ่ม โอ้ยข้างล่างเพิ่นบ่ซุ่ม ข้างล่างบ่ซุ่ม พาพี่พ่อน้องมาขุดหลุม สิเอาพริกขึ้น เอาขึ้นจากขุมเก่าเพราะว่ามันเหี่ยวแห้งนี่พริกต้นนี่คันพ่อสวยๆมาถือแดดก็เหี่ยวเหี่ยวเพื่อนๆค่ะบักพริกนี่ นี่ก็สิเอาขึ้นบานนี่สิขุดลงใหม่เฮ็ดให้หลุมเติงเลิง เพราะว่าเพิ่นเหี่ยว ซ้ำนี่เพิ่นเหี่ยวค่ะ เพราะว่าอัน ตากแดดเนาะพอแดดออกมาเนี่ยเพิ่นก็จะเหี่ยวก็เลยจะขุดขึ้นใหม่ ขุดขึ้น ขุดเป็น ก็สิได้เอาน้ำมาไว้ซะก่อนได้อนี่ เอาน้ำมาแช่ไว้ซะก่อน แห้งคักแห้งแน่ ก็สิได้เอาน้ำมาไว้ซะก่อนได้อนี่ เอาน้ำมาแช่ไว้ซะก่อน แห้งคักแห้งแน่ ข้างล่างแห้งๆ สัมพ่อเป็นเหี่ยว น้ำบ่ลง ต้องขุดเป็นขุมใหญ่ๆ เป็นขุมเติงเลิงเนาะ สัมพ่อเป็นเหี่ยว โอ้ยเนาะ ขนาดว่ามันงาบๆพี่น้องเอ้ย คันเฮ็ดเป็นหลุมแบบนี้นี่นี่ โอเคเลยนี่ จ้ะขอบคุณขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะ ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หดเปียกเลยนี่ เปียกอยู่ แต่ว่าข้างล่างบ่เปียกเนาะ ข้างล่างบ่เปียกนี่ได้และคุ้มหนึ่ง บานนี้ก็สิเอาต้นนี้ได้บานนี้ขึ้นนี่ พาพี่พ่อน้องมาขุดหลุม สิเอาพริกขึ้น เอาขึ้นจากขุมเก่าเพราะว่ามันเหี่ยวแห้งนี่พริกต้นนี่คันพ่อสวยๆมากก็สิขุดต้นนี่ขึ้น โอ้ยเนาะ เพื่อนคะ จะเอาต้นนี้ หดเปียกเลยนี่ เปียกอยู่ แต่ว่าข้างล่างบ่เปียกเนาะ ข้างล่างบ่เปียก ได้เราคุ้มหนึ่ง บานนี้ก็สิเอาต้นนี้ได้บานขึ้นนี่ ก็สิได้เอาน้ำมาไว้ซะก่อนได้นี่ เอาน้ำมาแช่ไว้ซะก่อน แห้งคักแห้งแน่ ข้างล่างแห้งแห้ง หดเปียกเลยนี่ เปียกอยู่ แต่ว่าข้างล่างบ่เปียกเนาะ ข้างล่างบ่เปียก ได้เราคุ้มหนึ่ง บานนี้ก็สิเอาต้นนี้ได้บานขึ้นนี่ ก็สิขุดต้นนี้ขึ้น โอ้ยเนาะ เพื่อนคะ จะเอาต้นนี้เกิก ข้างล่างแห้งแห้งเครื่องๆพี่น้องเอ้ย นี่ ข้างล่างแห้งเครื่องๆ กระสัมพ่อ พาพี่พ่อน้องมาขุดหลุม เสียเอาพริกขึ้น เอาขึ้นจากขุมเก่าเพราะมันเหี่ยวแห้งนี่พริกต้นนี่ขันพ่อสวยๆมากมันเหี่ยวค่ะ เพราะว่าอัน ตากแดดเนาะพ่อแดดออกมาเนี่ยมันก็จะเหี่ยวก็เลยจะขุดขึ้นใหม่ ขุดขึ้น